น้ำเกลือต้องถอดนะ
สองคน
นี่นะ บวม กำไม่ได้เลยนี่ลงได้แค่นี้ละ
อืม
มือยังสั่นอยู่
อืม นี่ น้องลืมตาแล้ว
เมื่อคืน
<laughs> ลืมตาทั้งคู่
น้องอี้ลืม
ไม่ได้
แล้ว
ยังถอดไม่ได้
เห็นไหมเหมือนกันเลยสองคน
เข็มมันเบี้ยว
เหมือนกัน
อืม
เลือดมันออกฉันบอก
เนี่ยเหมือนกันเลย
คุณไปบอก
ลองผ่าผ่าใช่ไหมครับ
ลงนอนข้างนอก
ผ่า
ลองผ่า <laughs> สองคนนี้เลย
จริงสิร้อน
นอนขวางคนหนึ่ง
นี่ก็บอกเลยไม่ต้องใส่
เอาผ่าหนึ่ง
เลยต้องผ่า
แล้วอุ้ยโล่ง
ครับ
กลัวมันทิ่มอีกข้างนึง
ไม่ยอมเอาหัวลง
น้ำน้ำหนักเท่ากันไหมครับสอง
น้ำหนักสองกิโล
ลงมานี่ไอ้ที่หลังที่จะ
ตอนตอนผ่าตัดเมื่อวานนี่สอง
เจาะเสร็จ
ครับ
กิโล คนพี่เอ้ยคนน้อง
เอาเลือดตรงนี้แหละ
ครับ
คนพี่นั้น
เอาเลือดตรงนี้
กิโลเก้ากว่ากว่า
อ๋อ
ใส่น้ำเกลือก็ตรงนี้
ครับ ครับ
ตรงนี้บวม
นี่เพิ่งจะเขาตู้อบ
ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ครับผมครับ
แข็งแรงสมบูรณ์
เอาแข็งแรงครับผมครับ
เพียงแต่น้ำหนักไม่ถึงเกณฑ์ก็เขาเข้าห้องไอซียูเด็กแค่นั้นเอง
น้ำหนัก อ่า ครับ ครับครับ
ก็มาอยู่ในห้องก็อยู่อย่างเงี้ยในใน
โอ้ยโอ้ยหัวหัวชน
ครับ
ที่นอน
ชนกันหรือเปล่า
ครับ
ไม่ให้ลงยืนโอ้โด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 
พอดีเห็น น้ำหนักหนึ่งจุดเก้าสอง
เจ็บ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 
โอ้ยประสบการณ์ไม่เป็นไร
ชี้มันให้ชัด
ประสบความเจ็บปวดประสบการณ์เจ็บปวด
มี
ได้เนาะเดี๋ยวจะแยกแล้ว
พาพับกัน
เดี๋ยวมันสะดุ้งนอนสะดุ้งเดี๋ยวแยกแล้ว
เดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยก
เขาเขาไม่